สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุม ลัคนากุมนะคะ ประจำปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ เออกันยายนค่ะ กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ขอดูไพ่พลังงานของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีกุมลัคนากุม The Devil อารมณ์คุณ อารมณ์คุณน่ะ เหมือนมันวนๆ คิดวนๆอยู่แต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้วนเวียนวนเวียนไปมานะคะ อารมณ์มันสับสนกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว มันผิดพลาด มันเสียหน้า มันหน้าแตก มันแบบ แต่มันทำไปแล้วอ่ะ ให้ทำยังไงอ่ะนะคะ Devil นะคะ บางคนอารมณ์ขึ้นลงขึ้นลง มีความรู้สึก มีปัญหา มีคำถามมากมายกับความสัมพันธ์ที่คุณเจอณปัจจุบันนี้ คุณลุ่มหลงหรือว่าอะไรก็ได้ในบางคนบางท่าน รู้สึกว่าเราลุ่มหลงเกินไป ทำอะไรเกินไป รู้สึกว่ามัน มันผิดพลาดไปหมดอะไรเงี้ย คุณสับสน ขอดูว่าคุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง คุณไปเจออะไรมา โอเคค่ะ Knight of Wands เจอคนคนหนึ่งที่ผุผุโผล่โผล่ไม่มีความจริงใจนะคะ อ่า เจอคนคนหนึ่งที่ผุผุโผล่โผล่ไม่ได้มีความจริงใจอะไร ขึ้นขึ้นลงลง มา มาแบบไม่จริงจัง มาเล่นๆ แล้วคุณเจออะไรกันมาอีกบ้าง Five of Cups เขาทิ้งความรู้สึกดีๆไว้ให้คุณแล้วเขาก็หายไปแล้วก็กลับมาหายไปแล้วก็กลับมา ทำให้สถานการณ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีอะไรจริงจัง แต่ใจคุณคิดไปแล้ว Ace of Wands เวลาที่คุณจะตัดใจเขาอยู่ๆก็ส่งข้อความมา เขาก็กลับมาหาคุณนะคะ อืม ส่งข้อความมาอย่างไวเลยนะคะ อืม ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ Nine of Wands ตอนนี้คุณพยายามตั้งตัวและตั้งสติกับมัน ไม่หลงคารมของเขาอีกแล้ว คุณพยายามจะไม่หลงคารมคนคนนี้อีกแล้ว ไพ่ The Sun คุณกำลังจะทำได้ เนี่ย แล้วคุณเริ่มทำได้แล้วด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อว่าคุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า อืม Ten of Wands แบก กำลังจะทำใจได้ แต่คุณก็ยังแบกอยู่นะ เนี่ย ยังสับสน ยังหาทางที่จะไปอยู่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะคนนี้ยังวนอยู่ในชีวิตของคุณไง เขายังไม่ไปไหน เขาเข้ามาช่วยคุณในยามที่คุณแย่คุณเฟล แต่เขาให้สถานะกับคุณไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่เป็นรักซ้อนไงนะคะ เขาให้ความสำคัญกับคุณไม่ได้นะคะ เขา เขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือจริงจังกับคุณไม่ได้นะคะ มาแบบเล่นๆก่อน อืม Five of Swords ห้าดาบ มันทำให้คุณสติแตก หรือว่าแบบ อารมณ์แบบ อ้าว ยังไง แบบไหน จะไม่คิดแล้วนะ พยายามจะไม่คิดแล้วนะ พยายามจะไม่ทะเลาะกับตัวเองแล้วนะ แต่มันก็อดทะเลาะกับตัวเองไม่ได้ ว่าเขาคิดยังไงแบบไหน ยังมันยังลุ่ม มันยังลุ่มหลง มันยังมีความรู้สึกวนๆ ที่ยังปล่อยวางไม่ได้ เพราะ เขากลับมาวนอยู่ในชีวิตของคุณตลอด มันเลยทำให้คุณคิดไม่ตกสักทีกับการที่จะไปหรือไม่ไปดี นะคะ เขามีอิทธิพลต่อคุณ เพราะว่าเขายังวนอยู่ในชีวิตของคุณ ยังกลับมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวไป สำหรับคนมีครอบครัวแล้ว มันมีเรื่องของลูกของ ญาติพี่น้องอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกัน เขาก็เลยต้องกลับมาวนๆในชีวิตของคุณ นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ คนคนนั้นคิดยังไงกับคุณคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม Knight of Coins เห็นไหม เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่รักกันชอบกันดูแลกัน แต่ไม่ผูกมัดได้ไหม เขายังไม่พร้อม สองไม้เท้ายังต้องการรักษาคุณเอาไว้ นะคะ ยังไม่อยากให้คุณไปไหน เขาคิดอะไรกับคุณอีก สองเหรียญ Two of Coins ถึง ถึงแม้ว่ามีปัญหาระหองระแหงกัน เขาก็ยังไม่อยากไป เนี่ย สองเหรียญนะคะ ถึงมีปัญหาระหองระแหงกัน เขาก็ยังไม่อยากไป ไพ่ The Magician มาอีก ถ้าคุณจะไป เขาก็จะทำทุกทางเพื่อให้คุณอยู่กับเขานะ เออ ความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องของคนเก่าอ่ะ บางคนเป็นเรื่องของแฟนเก่าที่กลับเข้ามาในชีวิตวนเวียนกันอยู่ หรือว่าคนที่อยู่ปัจจุบันแล้วอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อืม แต่เพราะมันเป็นไพ่ทั้งสองเหรียญ สอง สองเหรียญเอ่ย สองไม้เท้าเอ่ย มันคือการวนวนวนกลับ รักษากันไว้อยู่นั่นนะคะ วนกันไปวนกันมา อ่ะ บางคนวนกันมาเนิ่นนานหลายปี อ่ะ ทีนี้มาดู อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นของความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ชาวราศีกุมลัคนากุม Justice ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล Ten of Coins Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากัน The Strength เห็นไหม แฟนเก่าจริงๆด้วย บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ Nine of Swords อีกใบหนึ่ง Two of Cups โอเค ความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาจะเริ่มพูดอะไรให้มันชัดเจนกับคุณมากขึ้น พูดในที่นี้คือตกลงกันตรงๆเลย ว่าเขาคิดยังไงแบบไหน เขามองความสัมพันธ์นี้เป็นไง เป็น เป็นไปในตามรูปแบบไหน แต่เขาอาจจะมีข้อเสนออะไรบางอย่างที่มาบอกให้คุณรับรู้ไว้ว่าจะจะเป็นอย่างนี้ไหม คุณยอมรับข้อเสนอตรงนี้ไหม นะคะ บางคนมา มายื่นข้อเสนอเรื่องการที่เขาจะมาดูแลคุณ อาจจะมา support คุณหรือว่าอะไรอย่างนี้ อันนี้ในบางคน แต่เขาจะมา support แหละนะคะ เขาจะมายื่นข้อเสนอนี้ให้คุณว่าคุณจะรับไหม ถ้าคุณโอเคไปเขาได้เขาก็โอเค นะคะไพ่ The Hermit ไพ่ The Strength คนเก่าแน่ๆเลยกลับมา แต่บางคนอาจจะไม่กลับมาพูดด้วยเรื่องของ การที่คุณตกลงกันเขาไม่ได้มาตกลงคุณด้วยคำพูด มาตกลงกันด้วยการกระทำมาดูแลมา take care มาทำให้รู้สึกดี จนกลายให้คุณจนจนกลายให้คุณเป็นแบบชินกับการที่มีเขาอยู่ นะคะไพ่ Knight of Swords คุณจะเครียด Knight of Swords คุณจะเครียด เนี่ย สิบดาบคุณคุณจะเครียด คุณจะรู้สึกยิ่งสับสนกับเรื่องนี้เข้าไปใหญ่กับการที่เขามาทำดี นะคะ อือฮึความสัมพันธ์นี้เขาจะป้อนสิ่งดีๆให้กับคุณเรื่อยๆ เพื่อเป็นการดูแลคุณเอาไว้ แต่สุดท้ายไพ่ Two of Cups เขาจะเข้ามาใกล้คุณ และทำให้คุณรู้สึกดี จะดูแลคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆ สถานการณ์ของมันในช่วงนี้นะคะ ราศีกุมลัคนากุมความสัมพันธ์ของคุณจะดี เขาจะดูแลคุณเป็นพิเศษ จะมีความสุขซึ่งกันและกัน จะพูดดีนะคะ แต่อย่างที่บอกมันก็แล้วแต่เลเวลของดวงแต่ละคน ว่าดีมากดีน้อยแค่ไหน แต่เอาเป็นว่าสองถ้วยคือการที่เขาเริ่มเข้าอกเข้าใจและเห็นใจคุณมากขึ้นแล้วกัน นะคะ อืมทีนี้มาดูเรื่องการงานนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม The Star ค่ะ บางท่านจะเปลี่ยนงานเหรอคะ อยากเปลี่ยนงานหรือเปล่า อยากรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนงาน นะคะ หรือว่าบางคน ยัง รู้สึกว่าอยากทำงานเพิ่ม หาอะไรทำเพิ่มเพื่อให้ตัวเองไม่ว่างอะไรประมาณนั้น นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้งานดีแล้วมีคนติดต่องานให้ มีคนนำงานที่สอง second job งานที่ดีๆให้กับคุณเพื่อหารายได้เพิ่มเติม ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับการเงิน Queen of Coins โหไม่ต้องพูดถึงเลย เงินอยู่ในมือตลอดค่ะ ราชินี ราชินีถือเหรียญเนี่ย อืม เงินอยู่ในมือตลอด หาเงินได้ตลอด มีเงินเข้าตลอด ถึงแม้ว่าจะใช้เงินเก่งเพียงใดนะคะ อ่า มีเงินมาตลอดแหละนะ อ่ะ ทีนี้มาดูคำแนะนำของคนโสดหนึ่งใบ กุม Bright Future ค่ะ คุณเศร้ามานาน คุณปกปิดความรู้สึกตัวเอง คุณไม่ไม่พร้อมที่จะมีใคร แต่ไพ่บอกว่า เดี๋ยวคุณจะมีคนที่โอเคกับคุณเข้ามาไม่ต้องกังวล จริงๆแล้วมีคนดีอยู่ข้างๆคุณด้วยใช่ไหม คุณกำลังศึกษาใครบางคนอยู่หรือเริ่มศึกษาแล้วใช่ไหม แต่แฟนเก่าดันกลับเข้ามามาทำดีกับคุณเนี่ย พอเราจะไปเริ่มใหม่คนเก่าก็เข้ามา แต่เอาเป็นว่า สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ คนใหม่ที่ดีๆ หรือคุณกำลังเพิ่งเจอเขาเป็นคนดี นะคะ อืมเนื้อหอมได้ก็ว่าได้นะคะกลุ่มนะ อ่า ทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจนนะจ๊ะ อืม คุณต้องปล่อยวาง relax your ex เอ่อ infinity supply มันยังไม่ใช่โอกาสและจังหวะของคุณ ตอนนี้เหมือนคุณต้องจำศีลไปก่อน รอดูสถานการณ์เงียบๆไปก่อน อย่าเพิ่งผลีผลามที่จะทำอะไร นะคะ อ่า ทีนี้มาดูคำแนะนำของคนมีคู่ Mega Effort Secret อยากให้พวกคุณทั้งสองคนย้อนเวลากลับไปในตอนที่คบกันตอนแรก มองกันให้ดีๆกับความสัมพันธ์ตรงนั้น แล้วเหมือนกับกลับไปในสถานที่เดิมๆ หรือมองกันไปในสถานที่เดิมๆ คุยกันในเรื่องเดิมๆ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็นึกถึงเรื่องเก่าๆนะคะ เอาขึ้นมาเป็นเหตุเป็นผล เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะคะ แต่ถ้าบางคนมันความสัมพันธ์นี้มันขาดเกินจะเยียวยาแล้ว ให้อภัยกันและนึกถึงอดีตที่ผ่านมาและเคลียร์กันในทุกเรื่องให้มันหมดนะคะ เคลียร์กันในทุกเรื่องให้มันหมดแล้วก็จบด้วยดีนะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุม ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจดูส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะจ๊ะ หรือว่าแอดไลน์มานะคะ โอเคทุกคน โชคดี สวัสดีค่ะ